สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะจ๊ะ คุณ ติดวิบากกรรมอะไรบ้าง คุณมีวิบากกรรมอะไรบ้างในช่วงนี้นะ มาดูซิบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะ มาดูซิว่าคุณติดกรรมมีวิบากกรรมอะไรบ้างในช่วงนี้นะ ต้องบอกก่อนนะ เป็นการอ่านแบบรวมๆนะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะจ๊ะ ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถดูคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะ คุณจะดูก็ได้ คุณจะไม่ดูก็ได้ คุณจะเชื่อก็ได้ คุณจะไม่เชื่อก็ได้ เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนตัวของคุณนะจ๊ะ โอเคไหม คุณติดวิบากกรรมอะไรอยู่บ้างในตอนนี้เนาะ มีไหมอะไรประมาณนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปเครียดนะ ไม่ใช่เปิดมาแล้วโอ้โหเครียดจังเลยแม่นู่นนี่นั่นไม่ต้องเครียดนะ ดูเล่นๆ ดูขำๆ ดูขำๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ดูเล่นๆ ดูขำๆ อ่ะ ถ้าคุณเชื่อคุณดู ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ปิดหรือเลื่อนผ่านเลยเนาะ คุณติดวิบากกรรมอะไรบ้าง เรามาดูกันซิมาดูเขาเรียกว่าฐานดวงช่วงนี้ของคุณหน่อย หนึ่งไม้เท้า โอ้ยไม่ใช่ ราชาไม้ ราชาไม้โทษที โอ้โห ดวงช่วงนี้ คุณน่าจะอยู่ในช่วงที่เป็นผู้นำ บางคนเป็นหัวหน้างาน บางคนเป็นเจ้าขององค์กร บางคนนี้อยู่ในช่วงที่มียศมีตำแหน่งที่ดีนะมาดูซิว่าคุณติดวิบากกรรมเรื่องอะไรบ้างเอ่ยเนาะบางคนก็ไม่มีนะ โอ้โหไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่พระเลยอะไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ดูเหมือนว่า คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ติดวิบากกรรมหรืออะไรอย่างนี้คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support ช่วยเหลือเกื้อหนุน บุญอะเหมือนว่าบุญเก่าอะหรือไม่งั้นนะคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุญเก่าค่อนข้างเยอะ มาดูหน่อยมาดูหน่อยเนาะโหพลังงานคุณดีนะเนี่ย พลังงานคุณดีนะ พลังงานของพระขึ้นมาเนาะพลังงานของ The Hierophant พลังงานของไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา โอ้โห พลังงานของไพ่เจ็ดดาบ ถามว่าคุณติดวิบากกรรมอะไรไหม คุณอาจจะเคยติดวิบากกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ คือคุณอาจจะเคยโดนหักหลัง โดนทรยศ โดนใส่ร้าย โดนกลั่นแกล้ง ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา หรือโดนโกหก หรือโดนทำอะไรลับหลังอะไรประมาณเนี้ยเนาะ หรือไม่งั้นเนี่ยคุณน่ะ อาจจะเคยไป เขาเรียกว่ายังไงอะ ติดสินบน เนาะ หรือบางคนนะคุณอาจจะไปติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่า นะอันนี้เป็นบางคนนะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะถ้าใคร แบบเอ้ยมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเป็นดวงของคุณถ้าใครแบบอุ้ยหนูไม่มีเรื่องนี้เลยแม่ก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะอ่ะ บางคนเป็นแบบนั้นนะ บางคนติดวิบากกรรมเรื่องเขาเรียกว่า ผิดสัจจะผิดสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่หลบซ่อนมันเป็นไพ่ หลอกลวงประมาณนี้ เนาะบางคนผิดสัญญาผิดคำพูดผิดสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะสมมุตินะสมมุติอันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่น หยุดเลิกเหล้าวันเข้าพรรษา ให้สัญญาเอาไว้แต่ว่าคุณอาจจะทำไม่ได้อะไรอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าผิดสัจจะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ลั่นเอาไว้ นะไม่ว่าจะเป็นองค์พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ช่างนะ อ่ะคุณอาจจะไปอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะอ่ะคุณติดวิบากกรรมอะไรไหม น่าจะมีแล้วล่ะเนาะ The Magician เนี่ยคุณบางคนนะ บางคนไปขอพรหรือบนบานศาลกล่าว เนี่ย แล้วคุณน่ะ อาจจะลืมหรืออาจจะ เขาเรียกว่าหลงอะหลงว่าคืออาจจะสมมติว่าไปบนบานศาลกล่าวหรือขอพรแล้วคุณแบบสมมุติว่าขอไว้หลายที่ ประมาณเนี้ย แล้วคุณก็คือไม่ครบ ให้ไม่ครบให้ไม่ครบทุกที่อะไรประมาณนี้ The Magician แต่บอกเลยนะดูเหมือนว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับพระเกี่ยวข้องกับองค์เทพเกี่ยวข้องกับของสูง เพราะว่ามาแล้วอะไพ่พระขึ้นมาไพ่ The Magician ขึ้นมา เนาะ บางคนก็นั่นแหละเหมือนที่พูดไปอะบางคนก็เหมือนกับว่าให้สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสมมุติอะเหมือนที่ยกตัวอย่างนั่นแหละจะหยุดเหล้าเข้าพรรษาแต่แบบทำไม่ได้ก็เหมือนว่าผิดสัญญาอะไรประมาณนี้อะคุณติดวิบากกรรมอะไรไหม คุณติดวิบากกรรมอะไรไหมคะ6ถ้วย อดีตบางคนนะติดมาตั้งแต่อดีตชาติคุณอาจจะไม่รู้ตัว คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณมีกรรมอะไรมาตั้งแต่อดีตชาติ วิบากกรรม ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติติดตามคุณมาอะไรประมาณนี้เลย6ถ้วยแล้วก็มาไพ่ Temperance ไพ่ Temperance โอ้โห มันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าไพ่แนะนำนะให้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวหรือบางคนเกิดมาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์เทพมีเทวดาติดตัวมาคุ้มครองมาตั้งแต่เกิดเหมือนว่าคุณอาจจะเคยสัญญาอะไรกับท่านหรือว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงผูกพันอะไรกันมากับท่านเนาะหกถ้วย หกถ้วย Temperance ตรงเนี้ยนะมีนะบางคนเป็นเช่นนี้เหมือนกับว่าคุณหนีไม่พ้นนะคุณต้องอยู่กับท่านท่านต้องวนเวียนอยู่กับคุณอะไรประมาณนี้เพราะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณขึ้นไพ่พระไพ่เทพคุณขึ้นเนี่ย The Magician ก็มาการันตีด้วยอ่ะคุณติดอะไรอีกไหมวิบากกรรมอะไรโอ้โห The High Priestess The High Priestess แน่นอน มี คือเหมือนกับว่าคุณ มีอ่ะคนที่ดูคลิปเนี้ยคุณมีองค์มีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แล้วเหมือนกับว่ามันเป็นข้อ มันเป็น เหมือนว่าพันธสัญญาที่ติดกันมาตั้งแต่อดีตชาติเห็นไหมหกถ้วยคืออดีตชาตินะได้หกถ้วยคือตั้งแต่หนหลังตั้งแต่เก่าแก่ เนี่ยติดกันมาคือไม่รู้แหละคุณมีพันธสัญญาพันธะผูกพันอะไรกันมากับองค์เทพเทวดากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านอาจจะเป็นองค์เทพประจำตัวท่านอาจจะเป็นองค์ที่คุณมีอยู่หรืออะไรอย่างเนี้ยบางคนเนี่ย ผิดสัจจะผิดสัญญากับท่านเนาะก็มีนะ หรือว่าบางคนขอท่านไว้รู้ว่ามีแล้วขอพรท่านไว้แล้วก็เหมือนกับว่าได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเลยอ่ะคุณติดวิบากกรรมอะไรไหม ความเครียดความกังวล เนาะใช่บางคนเนี่ยพยายาม เครียดวิตกกังวลเห็นไหมมันเป็นเหมือนกับว่ามันทำให้คุณนะต้องมีแต่เรื่องเครียดมีแต่เรื่องกังวลมีแต่เรื่องไม่สบายใจ เกิดขึ้น เนี่ยแฮงแมนยังวนเวียนอยู่ในหัวตลอด เห็นไหมคือบางคนเจอแบบนี้นะ บางคนเหมือนกับว่า คือมันไม่สามารถหลุดพ้นหรือหนีพ้นจากจุดตรงนั้นได้อะมันก็วนเวียนอยู่กับดวงของคุณวนเวียนอยู่กับชะตาของคุณเห็นไหม ก้าวไม้เป็นอุปสรรคให้กับคุณพอดวงคุณแบบนู้นแบบนี้มันก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาอะไรอย่างเนี้ยมีแต่เรื่องเครียดเข้ามามันก็วนอยู่อย่างเนี้ยวนลูปอะเนาะ ประมาณนี้นะ ดวงคุณเจอแบบนี้จริงๆนะเนี่ยใช่ไหมสังเกตนะ สังเกตดูดวงของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นพันธะผูกพันพันธะสัญญาอะไรมาตั้งแต่อดีตชาติอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ว่าคืออะไรนะแต่มีแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นของสูงซะด้วยเพราะว่าไพ่พระคุณขึ้นไพ่ของสูงคุณขึ้นไพ่สังฆราชาไพ่ใบนี้ก็คือว่าไพ่สังฆราชาเลยนะไพ่พระไพ่เทพไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงขึ้นมาตรงเนี้ย The High Priestess นี่ก็เป็นเทพีอยู่บนสวรรค์เช่นกันเป็นเทพีพระจันทร์อะไรประมาณเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงเหมือนกันเนี่ย The Magician ก็ของสูงครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้เลย เห็นไหม อ่ะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย พันธสัญญาผูกพันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับน้ำ บางคนเนี่ยมีวิบากกรรมเรื่องปวดหัว เนาะบางคนเนี่ยเหมือนกับว่ามีอาจจะเป็นโรคประจำตัวไปเลยเป็นไมเกรนไปเลยหรือว่าเป็นโรคแบบปวดหัวเวียนหัวไปเลยหรือบางคนก็ปวดหูปวดตาสายตาไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะบางคนก็เหมือนกับว่าวิบากกรรมของคุณก็เป็นเรื่องแบบ เรื่องความกังวลเกิดขึ้นเรื่องเครียดเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ไปเลยเนาะ สามเหรียญ อ่ะ แปดถ้วย เห็นไหมท้ายสำรับคุณเป็น7ไม้เท้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าคุณเนี่ย อาจจะมีติดวิบากกรรมแต่ดูเหมือนว่า นะดูเหมือนว่าเลย มันไม่ใช่ ของร้ายอะไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอะเพราะว่าไพ่พระคุณขึ้นไพ่ชั้นสูงคุณขึ้นนะไพ่ครูคุณขึ้นนะเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าเป็นพันธสัญญาผูกพันระหว่างคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่อดีตชาติแล้วทีเนี้ยพอเกิดมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็ติดตัวคุณมามันก็เลยกลายเป็นว่านะกลายเป็นว่า หนึ่ง คือดวงของคุณเนี่ย มีปัญหาง่ายมีเรื่องให้เครียดง่ายมีอุปสรรคง่ายมีบททดสอบบ่อย นะสอง ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณมีโอกาสเลิกลากันง่ายมีโอกาสหันหลังให้กับคนรักง่ายนะคุณอาจจะติดตรงนี้3นะคือถ้าคุณไปทำงานหรือมีงานมีองค์กรมีนู่นนี่นั่นคือมันจะมีปัญหาให้คุณต้องแก้ตลอดมันจะมีอุปสรรคเข้ามาตลอดอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ถามว่าตรงเนี้ยท่านก็คุ้มครองคุณอยู่ท่านก็ดูแลปกปักรักษาคุณอยู่แต่มันเหมือนว่าคุณบางคนนะคุณอาจจะไปติดสินบนกับท่านไว้บางคนคุณอาจจะผิดคำมั่นสัญญาอะไรกับท่านเนี่ยคือมันเป็นข้อที่มันแบบ คาราคาซังกันมาตั้งแต่อดีตชาติอะประมาณนี้นะดูเหมือนว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยซะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ตัวบุคคลนะไม่ใช่ตัวบุคคลแต่เป็นของที่ของสูงนะเต้ยมองว่าเป็นของสูงนะแล้วทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเหมือนคือมันเหมือนกับว่าเนี่ยเห็นไหม คือเวลาคุณน่ะ จะดีไม่ดีมันก็จะมีเรื่องให้เครียดเข้ามาสมมุติยกตัวอย่างพอเงินคุณจะเริ่มดีเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวจะมีนู่นมีนี่มาให้เครียดและเรื่องการเงินอะไรอย่างเนี้ย ยกตัวอย่างธุรกิจกิจการกำลังจะไปได้ดีการงานกำลังจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าคุณอาจจะเป็นเจ้าขององค์กรเจ้าของอะไรปุ๊บเนี่ยติดขัดและเดี๋ยวมีนู่นมีนี่มาให้แก้และอะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยบอกเลยมันไม่เด่น มันไม่เด่น มันเหมือนกับว่าดวงของคุณน่ะมันเป็นดวงที่ ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะมันเหมือนคุณนะเป็นคนที่มีเจ้าของอะตั้งแต่อดีตชาติแล้วพอมาชาตินี้ภพนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่เด่นเรื่องความรักแล้วอะมันไม่เด่นเรื่องคู่แล้วอะ มันเหมือนคุณมีคู่มาตั้งแต่อดีตชาติเหมือนเขาติดตามคุณมาเขาหวงคุณมาเขาอาจจะเคยเป็นคู่กับคุณหรืออาจจะเป็นบิดามารดาหรือว่าเป็นอะไรก็ช่างอะแต่ว่ามันเป็นของสูงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดตัวคุณมาประมาณเนี้ย คือเนี่ยมองลักษณะเช่นเนี้ยสำหรับคนที่พบคลิปนี้นะ เนี่ยประมาณนี้เลยอะนะถึงแม้ว่าถ้าคุณเนี่ยไปมีคู่อะมันก็จะไปเจอในรูปแบบที่ คู่ที่ไม่สามารถให้ฐานะกันได้คู่ที่ต้องหลบๆซ่อนๆแอบๆทำคู่ที่ไม่สามารถออกเขาเรียกว่าเป็นคู่เด่นคู่ผัวตัวเมียคู่แท้คู่จริงได้อะไรอย่างเนี้ยคุณจะต้องไปเจอแบบนั้นนะวิบากกรรมคุณอาจจะเป็นติดอยู่กับกรรมตรงนั้นด้วยนะประมาณนี้นะทีนี้แต่ละคนน่ะบุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งทำมาไม่เท่ากันทำมาไม่เหมือนกันนะมันก็ประมาณเนี้ยแต่ดวงคุณน่ะมันจะเด่นเรื่องการอุปถัมภ์เรื่องการช่วยเหลือ สามเหรียญน่ะนะดวงคุณมันจะเด่นเรื่องคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์เด่นเรื่องหุ้นส่วนเด่นเรื่องเหมือนกับว่าการ support การเกื้อหนุนเห็นไหม คือสามเหรียญตรงนี้มา ดวงคุณมันจะเด่นตรงนี้นะแต่ว่ามันจะไม่เด่นเรื่องคู่แท้มันจะไม่เด่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะเด่นเรื่องประมาณเนี้ยนะเด่นเรื่องคำพูดเด่นเรื่องการเจรจาการพูดคุยการสื่อสารการตกลงอะไรประมาณนี้คุณดวงคุณจะเด่นคุณจะได้ดีเด่นเกี่ยวอย่างนี้แล้วก็ดวงคุณจะเด่นเกี่ยวกับแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับวัดกับพระกับองค์เทพดวงคุณจะเด่นประมาณตรงนี้ แต่จะไม่เด่นเรื่องคู่มันจะประมาณนี้เลยเนี่ยดวงของคุณนะโอเคนะประมาณนี้นะมันเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่วงอะห่วงคู่อะประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะโอเคนะอันนี้ดูขำๆนะไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ใช่ว่าดูไปแม่หนูจะไม่มีคู่หรอแม่หนูเครียดแล้วนะเนี่ยอย่าไปเครียดดูเล่นๆดูเพลินๆนะโอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะสวัสดีจ้า